สวัสดีเพื่อนๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวครับ ปืนยิงปลาบนบกนะครับ ภาพโดยรวมครับ ตัวนี้งานจะเป็น ลูกดอก แปดมิลนะครับ ลูกดอกจัมโบ้ ไกลกล่องนะครับ อันนี้ดึงยางเองนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เราต้องดึงยางเองนะครับ ไกลกล่อง เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยครับ แกะสลักให้เรียบร้อยนะครับ งานไม้ครับ ยางแปดมิลนะครับ ความยาวของรางร้อยสิบเซนนะครับ ความยาวรางร้อยสิบเซน ไม่รวมปืนนะครับ ปืนนี้ยาวประมาณ ร้อยสามได้ครับ ร้อยสามสิบ สนใจสนใจติดต่อได้ครับผม นี่ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะนะทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ